นี้คุณพ่อบัวคุณแม่จูมและ
แม่คอนวดีใสนางสาว อานันทอง
ยางสันปะตง กระบอกลือใหญ่ๆสามีเลยก็เหมือนแก จ้ะ
สืบสานประเพณีวันสารทเล่าขาน 900 ปี ชุมชนบ้านตาโมม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ วัดเต่าทองบ้านตาโมมนะครับอำเภอ สังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับผมซึ่งเรามาดูประเพณีวัฒนธรรมนะครับ วันนี้เป็นประเพณีสารทส่วยสารทกวยนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีของชาวกวยนะครับ โดยจะเริ่มต้นในวันขึ้น 14 ค่ำแล้วก็วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปี ซึ่งก็จะมีการสืบทอดปฏิบัติมาแต่โบราณครับผมเป็นเทศกาลการรำลึกนึกถึงผู้มีพระคุณทั้งที่ล่วงลับไปแล้ว และก็ยังมีชีวิตอยู่ตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนาและชาติพันธุ์นั่นเองนะครับผม
ในการแห่กองพระป่า กองพรหมะโดยที่บุญจัดตั้งโจ จะอุทิศให้ใครนะครับก็เขียนแค่ชื่อว่าอุทิศให้คุณพ่อ อุทิศให้คุณแม่ อุทิศให้คุณปู่คุณ ตาคุณยายก็แล้ว
หนักน่าดูเลยเนี่ย
ช่วยจัดแนว แล้วก็คุณวันชัยใจดีเพื่อที่ในช่วง ก็จะเกิดการ ตายาย แล้วก็เกิดคณะกรรมการรอรับฉลากเพื่อที่ปู่ย่าตายายเราจะได้รับส่วนบุญส่วนกุศล เอาโดยที่ โดยจะนำข้าวการลงเพศแล้วก็ถือว่าเป็น กิจกรรมโดยที่นักข่าวได้เดินทางโดยร่วม แต่ก่อนเองก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ประสานข้าวเครื่องก็ถือว่า เป็นบุญกุศลของครอบครัวหลายๆครอบ ครัว คุณสิริวัฒน์ตาโย คุณกุลรีหรือชนะดีหรือที่ไม่ลืมในการขอบคุณหรือที่ท่านเองมี หรือบุญ สำหรับปีนี้ก็จะมีคณะครูหรือคณะครู หรือลูกศิษย์ลูกหาประเพณีหรือที่ทางคณะครูจากโรงเรียนบ้านตะโมง ท่านเองไม่เคยลืมเกี่ยวกับประเพณี สืบทอดไปจนชั่วลูกชั่วหลานเกี่ยวกับประเพณีวันสารทส่วย ครับก็ผมเองก็ขอขอบคุณสำหรับท่านผอ. หรือคณะครูโรงเรียนบ้านตะโมงลูกหลานของเราได้มาร่วมทำขบวน พ่อแม่พี่น้องที่เขียนพ่อแม่พี่น้อง ที่จะเดินทางมาถึงบริเวณลานวัด ก็บางทีอาจจะเกะกะ ก็ให้ท่านขยับลงจากคอนกรีตตอนนั้นท่านเองก็ติดภารกิจ ก็ถือว่า เราช่วยกันบอกกล่าวไม่ว่าแต่รถที่เราจะสิ่งผ้าออกไปไม่ว่าจะเป็นโฟม ถุงพลาสติกอะไรก็แล้วแต่ ขอให้ท่านช่วยดูว่า
โดยก็ ชุมแน่โดยหมู่กบาเองผู้นำชุมชน เตรียมอุปกรณ์เตรียมบำรุงแล้วก็อันแซงโยโดยเนื่องจากชุมแน่ก็เวลา9 โมงกว่าๆแล้วเลยไว้โดยเพื่อ เป็นบุญนองคุณพ่อสุรเดชสตากล้าโดยที่ ท่านบุญ พิธีโดยในส่วนท่าน หัวหน้าเก่งนะครับหรือ ชื่ออะไรเนาะผมลืม กิจการของท่านนั้นจงเจริญรุ่งเรืองนะครับเจริญรุ่งเรืองและมี ตลอดไปนะครับ พี่น้องนะครับที่ท่านผู้ใหญ่บุญเจริญนะครับได้ประชาสัมพันธ์ผมก็ ที่ ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วนะครับ ช่วงนี้พี่น้องที่กูทองดงเลย แสงโจเลยแสงโจ ท่านโตที่ศาลาประชาคมด้วยนะครับเนื่องจากพอนะครับสำหรับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญ แจกขลโพศาลาประชาคมหมู่ที่3 1โดยท่านผู้ช่วยบดินทร์บัวทอง โดยบกัวบาสังเสียงแล้วก็รีบจัดการ นักเรียนมาครูนะครับได้นำคณะนักเรียนมานะครับ มีป .4 ถึงป .6 นะครับก็ขึ้นมาแล้วก็เรียนเชิญในศาลาเลยนะครับจะได้จัดนะครับพื้นที่ ให้คณะครูนะครับก็ขอ กราบขอบพระคุณท่าน ผู้อำนวยการ วินัยนาคแสงนะครับ ที่เชิญมาร่วมในพิธีนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณคณะครู ทุกท่านนะครับและ พี่น้องชาวบ้านตาโมงนะครับท่านตาโมงอะไรเดินมานะครับสำหรับรถออกไปจอดนะครับซึ่งฝั่งทิศ เหนือ ยังมีพี่น้องอีกหลายท่านนะครับที่ ยัง กระเชอที่ภาษาบ้านเราก็เรียกหลวงพ่อบุญโจร่วมทำบุญบุญรอเลย ท่านใดที่จะบุญแทนหลวงพ่อ ช่วงกลางยังว่างเลยช่วงกลางยังว่าง เมื่อสถานที่ยิ่งใหญ่และ สำคัญในเขตตำบลสกาดก็คงจะเป็นตรงมองเลยตรงมอง ที่ เราอนุรักษ์ประเพณีอันเก่าแก่ในส่วนของตรงสกายเราก็นั่งรอเลย ส่วนตรง ไม่ยาบางสามนุ้ยเลย การนุ้ยแต่ส่วนกุศลตอน มีคำสายที่ลงรับเกียร์ มองเลยน่าจะ วิวาพิธีไอ้แต่มาแน่ สตรีนะรู้เลยสตรีพอที่แม่เอ๋ย บอยเปียก็ถึงบนขยับ เพื่อที่จะให้ ท่านนั้นนะครับได้รับนอนเลยจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเลยเพื่อ ไม่ให้ทั้งบุญเข้า
ถ้าเราถือสันเนี่ย
ขออนุญาตเป็นตัวแทนครับท่านผู้ใหญ่บุญเจริญท่านผู้ใหญ่ ที่ผู้สอนนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็ยิ่งใหญ่นะครับของผมเองในนามตัวแทนผู้นำชุมชนทั้งสองหมู่นะครับก็ ขอ ส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานได้อุทิศให้นะครับในเวลา ผู้สอบชีวิต ก็ ขออนุญาตเข้าสู่พิธีการนะครับ ขอความร่วมมือเลย ให้ทุกท่านอยู่ในความสงบ
ครับก็พิธีการก็จะ กาเรนะพุทธังอภิปูชย มิอิมินาสุปฏิปันโนภควะโตสาวก จงรับทราบ ซึ่งสลา ปู่ย่าตายาย และญาติพี่น้อง ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขออานิสงส์ แห่งการถวายทาน ในประเพณีวันสารท กวยไทย จงแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลนานเทอญ
สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจัตุยิตังพระมจารวะทะละปัตตะเท ปะทะ
สลักพักเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตไม่ผมกล้าพระเถร พร้อมทางเด็กทางเหลืองมาหอดหอดแล้วเอากลางเอาสุริยะอาทิตย์ แปลปลูกแล้วเข้าในนาเลยอบห่วงใยใบผักอยู่ ใส่ครกเอาสากมาตำปากแหลมหำอุทิศส่วนกุศลส่งไปดวงวิญญาณบรรพชน ผู้ล่วงลับไปแล้วมี167วันถึง15 ค่ำเดือน 10 เพ็ญเป็นพิธีกรรมที่สงเคราะห์ด้วยวัตถุทานมีเจ้าภาพพ่อแม่ญาติพี่น้องไปแล้วสุวรรณโลกนาบุแล้วในเมื่อนี้เป็นมือเปิดประตูนรกให้วิญญาณคนตายกลับมายังโลกมนุษย์เพื่อมารับส่วนบุญส่วนกุศลสาธุให้สาส่วนหนึ่งฝากไปหาพญาอินทร์ส่วนหนึ่งฝากไปหาพญาครุฑและพญานาคสาส่วนหนึ่งฝาก
สุธาเวสเมธีจานังสารปะตังหอข่าวซา
จะไหนบ่ สร้างกับเป้าคุณแม่
นายเทพพิทักษ์เดชฤทธิ์คุณพ่อบัวคุณแม่จูมและผู้ที่ล่วงลับไปแล้วสา
ยังหอกข่าวซา สาผักเป้าคุณพ่อเปาหรือแม่เสีย
กระเป๋าสุชาเวสเมธีจานังสารปะตังหอข่าวซา
สาผักเป้าข่าวซา สาผักเป้าคุณแม่บัวและคุณพ่อสมศักดิ์คุณมาดีอยู่ตรงไหน
สากระเป๋าแล้วรถแห่เราอยู่เลย
คุณกรกฎเลยสุขสวัสดิ์ และนางสาว
สุชาเวสเมธีจานังสารปะตังหอข่าวซา
โอ้ สาธุสุข อาบุญสติและปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วมีของกระบงเรื่องใหญ่ๆสาธุเป่า คุณพ่อบุญจินรงค์แม่สุแม่คุณจินรงค์คุณจำนงจินรงค์คุณสุริย
กินนรงค์คุณกันกินนรงค์และน้อง กระเป๋า เตาเรียนเบอร์ครอบครัว อุทิศให้คุณพ่อพรหม คำละออคุณแม่ภูคำละออและเจ้ากรรมนายเวรที่ล่วงลับไปแล้วด้วยเถิดสาธุเป่า
สุทานวัตเมเต
หลานอุทิศให้คุณพ่อยงบุญสติ นางสาวเกลือนบุญสติพร้อมลูกหลานที่ล่วงลับไปแล้วสาธุเป่ามีเขากบเดินใหญ่ๆ
สุทานวัตเม
สาวกโย พี่โบ หลานโย คุณประมวลชัยพี่ชิดพี่โสภาพรแสงสาธุ
สุทานวัตเมเตติทานังสาราปตังย
ผมพร้อมลูกหลาน ญาติพี่น้องอุทิศให้คุณพ่อเฮมสุขุมคุณแม่นิดสุขุมคุณสมคิด สุขุมพร้อมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายผู้มีลูกเต่ามีเขาก็วงลืมตา ปะเป่า
สุทานวัตเมเทติ
อะไรก็เธออ่านคนได้เจโจเนาะ สาปักเป่าคุณพ่อเลยสาปักเป่า นะ คุณพิชัยพลศรีอุทิศให้คุณพี่วีระพลศรีมีเข่ากระบงเรืองใหญ่ๆสา นะสาปักเป่า
สุทานวัตเมเตพ่อนายแม่เม็กเอลทวีเดี๋ยวที่ให้กับคุณพ่อสมคุณแม่ยิ้ม สาปะเป้าคุณชูเกียรติมณีใสพร้อมครอบครัว เดินทิศส่วนบุญกุศลให้กับแม่คอนมณีใสนางสาว อนันทรหรืออนันตพรหรือมณีใส เดี๋ยวยิ้มยิ้มยิ้มอย่างเดียวที่จะครองโลกได้เพราะขาว สุธานวัตเอยู่มองไหน
สา ปักเป่าสุธานาวัตเมติใครจะต้องบุญ สาปักเป่าคุณพ่อพันธ์คุณแม่เสสาคุณแม่ขาวสตากล้าคุณแม่คำสตากล้าคุณเนสตากล้าคุณประพันธ์ เสาสิริและคุณจรินทรแก้วมีผู้มีลูกเต่ามีเขากระบงหนึ่งใหญ่ๆสามีเด็กก็เหมือนแก จ้ะ
สุธาอัธยาสุรฤทธิ์และนางสาวแป๋วหรือสุร
เอาสาเอาจริงๆเลยสาปักเป่า
อย่างหมอสา สาขอบคุณคุณพ่อสุรัตน์เกียรติกจรหรือคุณแม่ สุวิภาเกียรติกจรหรือทิศให้กับพ่อนาพันชัยและพ่อมอนเกียรติกจรและพ่อรอแม่ลอยคำสางามมีเขามุ่งนึง
ลูกหลานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณพ่อรี คุณตาปักเป่า
สุทานวัตเมเทติทานังสาลาปตังยังหอยอดพลศรีนางอุพลศรีมีเขาพุ่งนึงเลย